ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการในช่วงที่3นะครับซึ่งผมก็กำลังจะพูดคุยกับท่านพันตำรวจเอกสุบินบุญเล็กนะครับท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับครับท่านผู้กำกับครับน้ำท่วมขังมานานยังครับที่นี่
ตั้งแต่วันที่5ครับ
5 ตุลาที่ผ่านมา
ครับ
ก็ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ
อาทิตย์หนึ่งครับ
ครั้งแรกเป็นยังไงครับน้ำมา
น้ำมันจะมาเป็น3ทาง3สายนะครับในช่วงนี้ส่วนที่มาจาก
ครับ
ห้วยพระปงนะครับมันก็จะมาผ่าน
ครับ
ตำบลหันทรายมานะครับเสร็จแล้วถนนสุวรรณสอนนะครับถนนที่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเนี่ยถึงอรัญอย่างเรียกสุวรรณสอนนะครับ
ครับ ครับ
มันก็จะมีน้ำอีกสายที่มาจากเขาสอยดาวมาจากเขาฉกรรจ์มาจากถนนสุวรรณสอนซึ่งมันมาทะกับถนนสุวรรณสอนปุ๊บใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็จะขึ้นบนไม่ได้เนื่องจากสูงกว่า
อ๋อถนนจะสูงกว่า
ครับ
ครับ
มันก็เลยเลาะถนนสุวรรณสอนมาแบบนี้เลยครับมาปุ๊บมาเข้าบ้านใหม่หนองไทร
ครับ ครับ
ผ่านวัฒนามาเข้าบ้านใหม่หนองไทร มาเจอกันตรงบ้านด่าน ลง คอขวดตรงคลองพรหมโหดนะครับ
ครับ
ลงคลองมโหดแล้วก็ จากน้ำที่มาจากเขาฉกรรจ์มาจากเขาสอยดาวมาจากที่สูงที่อำเภอคลองหาด
ครับ
ประกอบกับมีฝนตกจำนวนติดต่อกัน3 วันติดเลยครับช่วงนั้น
หลายวัน ครับ ตอนน้ำมานี่มาทีเดียวปุ๊บท่วมเลยหรือว่าค่อยๆมา
น้ำจะค่อยๆมาก่อนครับในช่วงแรกซึ่งทำให้คนประชาชนแถวนี้ชะล่าใจ
อ๋อครับ ครับ
คิดว่าคงจะน้ำไม่เยอะครับ
อืมครับ
แต่พอมาคืนวันที่7เนี่ยครับ
ครับ
น้ำมาแรงมากครับ
ครับ
คือหมายความว่าล้นจากฝายไอ้ห้วยเก็บน้ำพระปง
ครับ
เสร็จแล้วก็มาเจอกับน้ำดังกล่าวเนี่ยฮะที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็มาประจบกันตรงบ้านด่านลงคลองพรหมโหดอีกส่วนหนึ่งมาจากที่สูงอำเภอคลองหาดมาประจบกันที่
ครับ อืม
ฟากห้วยเนี่ยครับ
ครับ
พอดี
ก็มาถึง3สายด้วยกันพอมาถึงก็ลงมารวมกันที่อำเภออรัญประเทศ
ครับ
พอมาลงปุ๊บนี่น้ำท่วมทีเดียวนี่ประมาณกี่เมตรครับหรือว่ากี่เซนติเมตร
สูงสุดในเขตเทศบาล150 เซนติเมตรครับ
150 เซนติเมตรนี่ก็โอ้โหเกือบท่วมหัวนะครับบาง
ครับถ้าคนเตี้ยๆก็ท่วมมันเลยโกตีเงี้ยท่วมแน่นอนเลยครับโกตี
ท่วมไปเลยนะครับ <laughs> ครับ ตอนนี้ประชาชนเนี่ย เดือดร้อนเยอะไหมครับ
ประชาชนส่วนใหญ่ในเขตเทศบาลจะเดือดร้อนเยอะมากครับเยอะมาก
ครับ ในพื้นที่ของผู้กำกับดูแลเนี่ยมีกี่หลังคาเรือนมีประชากรเท่าไหร่ครับ
ประชากร 58,000 กว่าคนนะครับ
58,000 กว่านะครับแล้ว
ครับ
บ้านเรือนประชาชนเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่
8 หมู่ก็ประมาณ80 กว่าหมู่บ้านนะครับ
ครับแล้วส่วนใหญ่นี่ท่วมหมดเลยครับทั้งอำเภอเลยหรือว่าประมาณสัก 70-80%
ห้าตำบลที่ท่วมครับในเขตอำเภออรัญประเทศเนี่ย
5 ตำบล
5 ตำบลที่ท่วมและเหลือ3 ตำบลที่ว่ามีท่วมแต่ไม่ส่งผลกระทบอะไรมากเท่าไหร่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในเขตเทศบาล
แน่นอนครับเขตเทศบาล
เมื่อกี้ไปดูมาหลายๆจุดนะครับท่วมสูงนะครับประชาชนที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะลำบากเนื่องจากว่าจะออกไปตลาดหรือว่าจะออกไปที่ถนนใหญ่นะครับผมก็เห็นว่ามีรถทหารมารับส่งบ้างอะไรบ้างแล้วก็มีหน่วยงานของมูลนิธิมีหน่วยงานของต่างๆเนี่ยมาช่วยเหลือตอนนี้ในด้านของตำรวจนี่มีการช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้างครับ
ครับ ในเรื่องของตำรวจนะครับก็แบ่งกำลังเป็น3 เป็น 6 ชุดนะครับ
ครับ
6 ชุดชุดละ9 นายครับ ชุดละ9 นายแล้วก็มีการแบ่งกำลังออกเป็น3 ส่วนคือฝ่ายส่วนแรกคือเอาใช้ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในช่วงน้ำท่วมเนี่ยครับ และ
วิธีการป้องกันยังไงครับน้ำท่วมเนี่ย
โดยการใช้เรือครับ
ครับ
ช่วงนั้นช่วงวันที่ 7 ที่ 8 มันจะใช้รถไม่ได้แล้วอยากใช้ได้มากกับรถประเภทออฟโรดสูงใช้ได้บ้างเป็นบางพื้นที่แต่บางส่วนก็ออฟโรดก็ลงไม่ได้
ครับ ตรงนี้มีการป้องกันอาชญากรรมในช่วงน้ำท่วมแล้วมีอะไรต่อ
ก็ตกกลางคืนใช่ไหมครับมันจะเงียบตลาดจะเงียบเสร็จแล้วน้ำจะมีแต่น้ำแล้วก็น้ำไหลแรงผมก็จะใช้เรือที่ได้รับการสนับสนุนจาก
ครับ
ของภาค 2ฮะสนับสนุนมาแล้วก็กำลังพลมา16 นายเรือ2 ลำผมก็จัดเจ้าหน้าที่ของผมลงไปประจำเรืออีก ลำละ4 นายเพื่อออกตรวจตามถนนเนี่ยครับที่ไปตรวจดูฮะไปตรวจดูแล้วมีการส่องไฟครับส่องไฟฉาย
ครับ ที่น้ำท่วมอยู่ ครับ
สปอตไลท์ให้มันให้คือมีคนพักอยู่บ้านก็เกิดความอุ่นใจเพราะว่ามันได้มีแสงสว่างได้อะไรแบบ มีเจ้าหน้าที่อยู่ครับเราก็ร้องตะโกนบอกว่า เดือดร้อน กด191หรือเบอร์โทรศัพท์ทางสถานีตำรวจเราฮะแล้วเราก็
ก็จะ ไปทันที
ไปทันทีครับ
ครับผม มีบ้านเรือนบางหลังไหมครับที่แบบว่าปิดหนีน้ำไปเลยอย่างเงี้ยไม่อยู่
มีครับมีครับเรียกก็ไม่มีเจ้าของครับ
มีอย่างนี้ เราไปดูแลยังไงครับ
ก็คือเราก็สอบถามติดต่อให้ ไอ้ชุดสายตรวจเรารู้ว่าเป็นบ้านของใครก็จะบอกเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วก็โทรบอกเขาบอกแจ้งมาว่า หนูอยู่ที่บ้านญาติที่น้ำไม่ท่วม อำเภอต่างๆหรือต่างตำบลที่น้ำไม่ท่วม
ครับ
เขาจะแจ้งแล้วบอกเขาได้เก็บของขึ้นข้างบนหมดแล้วไม่ต้องเป็นห่วงขอเจ้าที่ออกตรวจตาการงัดแงะอย่างเดียวผมก็ได้ดำเนินการ
ครับ ครับ แล้วมีการออกตรวจถี่ไหม
ทั้งคืนครับ24 ชั่วโมงครับ
24 ชั่วโมงกำลังพลมีเท่าไหร่ครับ
ครับ กำลังพลมี 120
120ถือว่าไม่เยอะนะครับ แล้วจะออกตรวจตาไงทั่วถึงในขณะที่มีประชากรหรือว่ามีบ้านเรือนเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ไม่เยอะครับ เราแบ่งกันครับ6ผัดละ9คนเนี่ยครับมี6ชุดเนี่ยแบ่งกันเข้า6ชั่วโมงออกแล้วก็อีกชุดเข้ามาเสริมครับ
ครับ
มี3สายครับตามถนนเส้นหลักนะฮะ เราจะออกตรวจมาเจอกันมันจะมีวงการตรวจรอบอยู่ตลอดนะฮะตามซอกนะฮะตามซอย
ครับ ช่วงที่ผ่านมาน้ำท่วมเนี่ยครับมีการจับกุมผู้ที่ชอบไปงัดแงะหรือว่าไปขโมยของอะไรได้มั่งไหมครับ
ไม่มีครับเพราะเจ้าหน้าที่ลงเต็มพื้นที่หมดเลยครับช่วงนั้นครับ
อ๋อ ก็ลงเต็มพื้นที่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้พ่อแม่พี่น้องตลอด
ครับเพราะว่า
เมื่อกี้นี้ผมเข้าไปในข้างในลึกๆผมไปสอบถามชาวบ้านเขาบอกไม่เคยเห็นผู้กำกับมาเลย
อ๋อลองเรียกคนที่เดินผ่านมาแถวนี้สักคนลองดูนะครับว่าเขาจะรู้จักผมไหม
ครับ ไฟก็บอกว่าไม่เห็นผู้กำกับมาเลยเห็นแต่ทหารมาอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าทหารเยอะที่นี่ทหารเยอะนะครับเพราะว่ากำลังทหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารเกณฑ์ก็ลงมาช่วยเหลือ
ทหารเข้ามาช่วยครับทหารมาช่วย
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ก็ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการช่วยเหลือประชาชนแล้วก็บอกว่าทหารเนี่ยเขามีรถใหญ่ๆมารับแล้วตำรวจมีรถไปรับมั้งไหมครับ
ครับ ตำรวจรถที่จะใช้ในราชการของตำรวจเราก็เจอน้ำของวันที่6ที่7เนี่ยก็หมอบหมดแล้วครับหมอบทุกคันครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นรถ
รถส่วนตัวครับรถส่วนตัว
แล้วถ้าไม่รถส่วนตัวก็เป็นรถกระบะซึ่งไม่ได้สูงอะไรไม่ได้ยกสูงไม่ได้ที่จะหนีน้ำได้
ครับ
นะฮะพอเจอน้ำท่วมเข้าไปก็ท่อไอเสียก็ไปอยู่ใต้น้ำก็ดับแล้ว
ครับคาดลื่นแล้วครับคาดลื่นหมด
ครับผม ช่วงแรกๆที่ผมเห็น ในรูปนะครับผู้กำกับอุ้มเด็กนั่นคือเหตุการณ์อะไรครับ
ครับ อ๋อเหตุการณ์เด็กป่วยและช็อกอยู่ที่ซอยต้นโพตรงนี้ครับ
ครับ
ก็ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุผมก็นำเจ้าที่ตำรวจลงเรือครับลงเรือโดยใช้รถออฟโรดลากไปลากในที่ออฟโรดวิ่งได้พอถึงจุดตรงนั้นซึ่งรถทหารเข้าไม่ได้มันเป็นทางแคบแล้วก็
ครับ
มีสายไฟเตี้ยผมก็เลยใช้ออฟโรดผมลากเรือไปจุดนั้นแล้วก็
ครับ
ใช้เรือที่ได้รับมอบหมายมาจากท่านผู้บัญชาการภาค 2ครับ เข้าไปช่วยเหลือครับ
เขาช็อก
ช็อกครับ
เพราะอะไรครับหรือว่าเขามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
น่าจะมีโรคประจำตัวอยู่ครับและเป็นไข้ด้วยตัวร้อนมากนะครับ
เป็นไข้ด้วย ช่วงนั้นน้ำมาใหม่ๆหรือยังไงครับ
น้ำมาประมาณวันที่6นะฮะวันที่ 6น้ำสูงเริ่มสูงฮะ
วันที่6น้ำสูงนะ แล้วรถก็เข้าไม่ได้
ไม่ได้แน่นอน
แล้วผู้กำกับก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปช่วย
ครับ
ผมเห็นผู้กำกับอุ้มเด็กออกมาแล้วส่งโรงพยาบาลที่ไหนครับ
โรงพยาบาลอรัญประเทศเนี่ยครับ
แล้วตอนนี้เด็กเป็นไงครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รายงานมาเลยครับก็ยังไม่ได้รับรายงานเห็นถึงมือหมอแล้วก็
ครับว่า อาการเป็นยังไง แต่ก็ถึงมือหมอแล้วก็สบายใจได้นะครับ
ครับก็สบายใจครับ
ตรงนั้นนอกจากเด็กแล้วมีอย่างอื่นไหมครับที่ผู้กำกับลงไปช่วยเหลือ
คนแก่ครับคนแก่
ครับ คนแก่นี่ต้องดูเป็นพิเศษเลยไหมครับ
เป็นพิเศษเลยครับผมเข้าไปในซอยหลังด่านเนี่ยคนแก่อายุ90กว่าอยู่บ้านคนเดียว
ครับ
ผมก็ต้องเอาของไปแจกเพราะผมรู้ตั้งแต่วันนั้นว่า คนแก่ยายคนนี้อยู่คนเดียวผมก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจผมเอาของไปให้ทุกวันแล้วไปซักถามยังได้รับข้าวกล่องผมก็เอาข้าวกล่องไปดูแล
ครับ
ท่านผู้นั้นนะครับ
ในช่วงนี้น้ำท่วมเนี่ยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วม แน่นอนเจ้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังคนมีน้อยทำงานหนัก ผู้กำกับ มีขวัญและกำลังใจบอกผู้ใต้บังคับบัญชายังไงบ้างครับ
โอ้เรื่องนี้มันแน่นอนเลยครับท่านผบ.อดุลแสงสิงแก้วครับผบ.
ครับ
ตร.เรา ได้ เห็นภาพน้ำท่วมและเห็นการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
ครับ
ท่านก็โทรมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจทางท่านผู้การสระแก้วก็ได้ ให้กระจายข่าวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจระประเทศทุกคนน่ะให้มีขวัญและกำลังใจว่าท่านอดุล แสงสิงแก้วท่านผบ.ตร.เราโทรมาชมเชยการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็เลยมีขวัญและกำลังใจขึ้นสูงมาก
ครับ นอกจากชาวบ้านที่จะเดือดร้อนแล้วครับท่านผู้ชมครับแม้แต่บ้านของตำรวจเองก็โดนน้ำท่วมแล้วถ้าเกิดเป็นบ้านผมโดนน้ำท่วมเนี่ยผมจะไม่มีกระจิตกระใจช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไงแต่ตรงนี้ตำรวจที่อรัญประเทศนะครับบางหลังนะครับ บางคนถูกน้ำท่วมถึงแม้ว่าข้าวของที่บ้านจะเสียหายอะไรแต่ด้วยความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นี่ก็ยังออกไปช่วยเหลือประชาชนนะครับตรงนี้ผมก็อยากจะทราบนะครับท่านผู้กำกับว่าท่านผู้กำกับมีเทคนิคยังไงให้ตำรวจเนี่ยมีขวัญและกำลังใจที่จะออกไปช่วยเหลือประชาชน
อ๋อครับก็มีการแจ้งจากกรมอุตุนิยมมาตั้งก่อนล่วงหน้าแล้ว7 วันผมไม่ได้สั่งการลูกน้องว่าของทุกอย่างเก็บขึ้นที่สูงให้หมดเพราะถ้าถึงช่วงเวลาน้ำท่วมจริงแล้วเราไม่มีโอกาสได้มาดูแลตัวเราเราต้องไม่เพื่อความรักษาความไม่ประมาทเสมอด้วยชีวิตนะครับ
ครับ ครับ
เราเก็บของไว้ที่สูงก่อนเพื่อถึงเวลาโอกาสน้ำท่วมปุ๊บเราจะได้ออกมาช่วยเหลือประชาชนได้เต็มที่ไม่ต้องเป็นห่วง
เชื่อไหม ผู้ใต้บังคับบัญชาเชื่อไหมที่ผู้กำกับบอก
ทุกคนทำหมดเลยครับแล้วผมก็เลยไปตรวจดูที่บ้านแล้วว่ามีการทำทุกคน ทำแบบนี้
แล้วตอนนี้บางหลังที่ถูกน้ำท่วมเกิดความเสียหายนี่ เรามีการช่วยเหลือยังไงไหมครับผู้ใต้บังคับบัญชาของเราเนี่ย เพราะว่าถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เหมือนกันเพราะว่าบ้านตัวเองก็ถูกน้ำท่วมแล้วจะต้องออกไปดูแลประชาชนจะมีกระจิตกระใจไปช่วยเหลือใครอย่างเงี้ย
อ๋อครับคือทางท่านผู้บังคับบัญชาทางท่านผู้บัญชาการภาค 2ได้ บอกว่างบประมาณเรามีเดี๋ยวเราให้เราช่วยคนอื่นไปเต็มที่ส่วนเรื่องความเสียหายของตัวสถานีหรือบ้านพักหรือของเจ้าที่ตำรวจทางท่านผู้บัญชาการภาค 2จะดำเนินการของบประมาณมา ชดเชยให้ในส่วนนี้ครับ
ครับ
มาดูแลครับ
ครับผมครับช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยครับ
ครับคาดว่ากี่วันน้ำจะลดครับ
ทางท่านผู้บัญชาการภาค 2สั่งการมาเมื่อกี้แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านมาตรวจนะครับท่านบอกว่าหลังจากน้ำลดแล้วยังให้คงกำลังไว้
ครับ
ต่อ15วัน
ต่ออีก15วัน
ต่ออีก15วัน
น้ำลดนี่มันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างหัวขยงขยะอะไรต่างๆมากมายที่มันจะเกลื่อนไปหมดอย่างเงี้ย
อันนั้นมันไม่เท่าสำคัญเท่าไหร่สำคัญก็อาชญากรรมหลังน้ำลดสิครับมันจะมีเราต้องตรงนี้ครับ ท่านผู้บัญชาการภาค 2สั่งกำชับไว้
อาชญากรรมหลังน้ำลดคืออะไรครับ
หมายถึงว่าก็มีการก่อเหตุ ลักเล็กขโมยน้อย ลัก วิ่งชิงปล้นอะไรเกิดในพื้นที่อ่ะเนื่องจากว่าขาดแคลนนะครับ
เนื่องจากว่าขาดแคลนผลกระทบมาจากการน้ำท่วมนะครับ
ครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นการทำงานของท่านผู้กำกับ สุบินนะครับซึ่งท่านเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอรัญญประเทศนะครับก็เหนื่อยพอสมควรนะครับเห็นการทำงานของท่านแล้วนะครับแต่ท่านก็ยังเป็นตำรวจมืออาชีพอย่างที่ท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วท่านบอกไว้ว่าตำรวจต้องเป็นตำรวจมืออาชีพก็สมครับที่จะเป็นตำรวจมืออาชีพเพราะท่านออกช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงครับครับท่านผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้ผมก็ยังคงอยู่ที่นี่นะครับก็ยังคงจะติดตามท่านผู้การนะครับท่านผู้การก็จะออกตรวจแล้วก็ดูแลทุกสุขของประชาชนนะครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับผมก็ยังจะคงอยู่และก็ติดตามชมนะครับ วันนี้นะครับรายการของเราเนี่ยก็ได้หมดเวลาลงนะครับผมพร้อมด้วยท่านผู้กำกับนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการตำรวจพบประชาชนนะครับผมไพโรจน์ เทศนิยมนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาลุยอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศ